ร้อมกัน โดยเฉพาะผู้ใช้รถใช้ถนนเคยไหมขับรถอยู่
อืม
อีกคันหนึ่งโอ้โห ไม่ว่าจะมาข้างหน้าหรือข้างหลัง ไฟสาดส่องเข้ามากระแทกตาจังๆเลยค่ะ
แล้วมันจะเป็นไฟสีขาวที่มันโอ้โฮสว่างจ้ามากเป็นพิเศษขับๆอยู่บางทีเราแบบตั้งใจมองดูทางข้างหน้าเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าไอ้ไฟข้างหลังไอ้เจ้าปัญหาเนี่ย
อา ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
มันมาแยงตาแล้วมันก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยอะ
ค่ะ ถูกต้องคุณผู้ชมคะและถือว่าเป็นปัญหาหลักๆนะคะที่ถูกร้องเรียนเป็นอันดับต้นๆด้วยค่ะแต่ทีนี้การแก้ไขปัญหาเนี่ยอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวหรือว่ากรมการขนส่งทางบกเขาจะมีวิธีการมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมหรือไม่นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพูดคุยสอบถามเอาคำตอบกันนะคะกับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกคุณจันทิราบุรุษพัฒน์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะท่านรองคะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกนิกา คุณสรรพคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านรองก่อนอื่นขอถามก่อนเลยว่าสถิติการร้องเรียนเกี่ยวกับไฟเจ้าปัญหาไฟจ้าไฟผิดปกติเนี่ยมีเยอะไหมคะในปีนี้ค่ะ
ก็มีพอสมควรนะคะ
อื
จากที่เราเปิดรับการร้องเรียนและก็ยังมี
ม
มาตรการในการที่จะเขาเรียกว่ารางวัลนำจับอะค่ะ ก็ท
ค่ะ
อืม
ำให้มีสถิติในการที่จะช่วยกันดูแลความเรียบร้อยในการใช้รถใช้ถนนมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
อืมทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็พอมีคนร้องเรียนเข้ามาเยอะมีการแจ้งเตือนหรือว่ามีการดำเนินการแก้ไขบอกกล่าวยังไงบ้างครับ
มาตรการอันดับแรกของที่เราได้รับการร้องเรียนมา เราก็จะเรียกรถทุกคันที่มีปัญหาเหล่านั้นนะเข้ามาเพื่อทำการตรวจสอบนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนในการเพิ่มเติมก็คือเราก็จะเพิ่มหน้าที่ของผู้ตรวจการที่จะออกไปตรวจจับความเร็วตรวจควันดำตรวจอะไรเนี่ยเราก็จะให้สอดส่องดูแลในเรื่องรถพวกนี้ด้วยในทางที่บนท้องถนน
อืม
แต่ในส่วนของในการตรวจสภาพในสำนักงานขนส่งเอง
ค่ะ
และรวมทั้งขอความร่วมมือไปยังสถานตรวจสภาพรถเอกชนนะคะ ก็
ค่ะ
อืม
ให้สอดส่องดูแล แล้วก็เหมือนว่าก็แจ้งมาทางเราเพื่อที่จะได้ดูแลแก้ไขกันให้เรียบร้อยค่ะ
ที่ผ่านมามีรถที่ทำผิดในลักษณะดัดแปลงไฟหน้ารถที่ว่าเยอะขนาดไหนครับ
อ๋อ
รถที่เราเห็นได้ชัดแล้วก็พบได้ง่าย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบัสรถ30รับจ้างทัวร์อะไรพวกนี้
อ๋อ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ที่จะติดไฟเยอะแยะไปหมดเลยไฟสี
อ๋อ
อา
ไฟดิสโก้ไฟอะไรแต่ส่วนในของรถส่วนบุคคลเองเนี่ยที่เปลี่ยนเป็นไฟสีฟ้าไฟ
ค่ะ
กระพริบบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเทียบปีนี้กับปีที่ผ่านมาแนวโน้มถือว่าปีนี้เพิ่มมากขึ้นหรือว่าลดน้อยลงกว่าเดิมอะคะ
อืมๆ
ก็ ถ้าพูดถึงรถที่เราเห็นก็เรียกรถดิสโก้เนี่ยจะน้อยลงเพราะเราเข้มข้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วหรือที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อันนี้เห็นได้ชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะแจ้งจับหรือสามารถที่จะออกติดตรวจติดตามได้ง่ายกว่านะคะ แต่ว่าถ้ารถ
อืม
อืม
ส่วนบุคคลเนี่ยก็ด้วยจำนวนรถที่มากมายแล้วก็ใช้ไปตามที่ต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะ ยังไงออกไปตาม จับหรือพบเจอได้
อืมๆ
เพราะว่าเวลาเขานำเข้ามาตรวจเนี่ยเขาก็
ค่ะ
จะแก้ไขมาก่อน
อา
ทุกคันอยู่แล้วค่ะ
อ้อ
ค่ะ
พอทราบว่าจะต้องเอารถมาตรวจที่กรมขนส่งไม่ว่าด้วย
อืมๆ
ธุรกรรมใดๆก็ตามเนี่ยเขาก็จะไปปรับรถมาให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นพอเข้ามาในเขตสำนักงานขนส่งเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะถูกต้องทุกคันนะคะ
ค่ะ ค่ะที่อ้าวทีนี้ท่านรองถ้าเวลาเราเจอขับขี่บนท้องถนนเนี่ยหน้าที่หลักๆในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถดำเนินการได้ไหมคะหรือว่าต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกเท่านั้น
เออ อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจค่ะหน้าที่ตรงนี้ก็
ค่ะ
อืม
สามารถที่จะดูแลเรื่องตรงนี้ได้ค่ะ
อื
อ้อ
มๆๆแต่ก็น่าตกใจนะครับ
แต่เป็น
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะค่ะ
เออคือจะบอกว่าน่าตกใจตรงที่ว่ารถที่เป็นรถโดยสารไฟดิสโก้อะในช่วงที่ผ่านมาเราก็
อืม
ค่ะ
เห็นว่าเอ๊ะเหมือนเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
เราก็เห็นกันทั่วไปแต่ปรากฏว่าคือผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผิดกฎหมายค่ะคือกฎหมายเนี่ยกำหนดระบุไว้เลยว่า
เออ
ติดจำนวนโคมไฟหรือว่า ลักษณะของโคมไฟหรือสีหรืออะไรต่างๆเนี่ยกฎหมายระบุไว้เลยว่ามีจำนวนไม่เกินกี่ดวงหรือ
อืม อ๋
ค่ะ
ว่าเป็นลักษณะสีอะไรอันนี้กฎหมายกำหนดไว้เลยหมายความว่า
อ
คือรถที่เราเห็นสภาพตามปกติหรือว่ารถออกจากบริษัทผู้จำหน่ายเนี่ยนั่นคือถูกต้องเพราะว่าเขาทำมาให้ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แสดงว่าอะไรที่เพิ่มเติมนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยผิดไปจาก
อืม
ค่ะ
ที่กฎหมายกำหนดไว้ค่ะแต่ว่า
อืม
ก็เรียนว่าถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยรถดิสโก้พวกนี้เขาจะติดไฟพวกนี้จะติดเป็นราวๆเป็นเหล็กราวไม่ได้
อืม
ยึดกับตัวรถเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เราก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเวลาเข้ามาตรวจที่ขนส่งแล้วขนส่งไม่จะเพราะเราไม่เจอค่ะเวลาเข้ามาตรวจเขาก็จะยกราวนี้ออกค่ะก็
เออ อืม
จะมีเฉพาะ
ค่ะ
อืม
โคมไฟข้างหน้าไม่เกิน4ดวงไฟท้ายอะไรตามปกติทุกอย่างอะค่ะแต่ว่าถ้าเราพบเจอบนท้องถนนเราก็สามารถที่จะอย่างที่เรียนให้ทราบค่ะสามารถที่จะบันทึกภาพหรือคลิปวิดีโอหรืออะไรแล้วก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ครับจาก
ค่ะทีนี้ค่ะ
จากที่ฟังอะครับคือเหมือนมันเป็นช่องที่แบบว่าคนที่เขาขับรถทำผิดได้คือพอมาตรวจก็เอาออกแค่นั้นน่ะคือทางกรมขนส่งเองก็เหมือนรู้อยู่แล้วอะว่ารถคันนี้น่าจะผิดแต่ว่าเราไม่มีทางที่จะแก้ไขในส่วนตอนที่จังหวะที่เราไปตรวจเลยเหรือครับหรือว่ายังไง
อืม ใช่
เรา
ครับ
ก็เวลา นำมาตรวจสภาพเขาก็ถูกต้องนะคะแต่ว่า
เออ
ค่ะ
ถ้า เรียกว่าตอนนี้ถ้าผู้ประกอบการเนี่ยยังจะทำความผิดอีกเราก็จะมีมาตรการอื่นๆที่จะเสริมจากการที่ถ้าไม่พบเจอความผิดซึ่งหน้าซึ่งไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนี่ยเราก็
อืม
อืม
จะมีเขาเรียกว่ามีการบันทึกไว้ว่าถ้าคุณถูกร้องเรียนหรือถูกแจ้งมาด้วยภาพด้วยคลิปด้วยอะไรอันนี้ก็จะเป็นคะแนนที่ต่อไปเราจะนำเข้ามาเพิ่มเติมในการ
ค่ะ
อืม
กติกาการตัดแต้มหรืออะไรของเราจะมีผลกับการประกอบการของเขาในอนาคต
อา
อืม
ซึ่งมาตรการนี้ ก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วที่จะเอาออกมาบังคับใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือเข้าใจว่าถ้าเป็นรถทัวร์รถนำเที่ยวมีบริษัทมีหลักแหล่งอยู่แล้วถ้าเทียบกับรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยอาจจะตรวจยากกว่าแต่
ค่ะ
เออ
ทีนี้พอเป็นรถที่มีสังกัดอยู่แล้วเราสามารถไปตรวจถึงที่ได้ไหมคะก่อนที่เขาจะนำมาออกมาให้กรมการขนส่งตรวจอะค่ะแบบลงไปก่อนหน้านี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
อ๋ออันนี้ไม่ได้เพราะว่าโดยระเบียบก็คือการตรวจสภาพเนี่ยเขาก็จะต้องนำเข้ามาตรวจที่กรมเราแล้วก็เพื่อที่ลักษณะการตรวจคือจริงๆเราต้องตรวจเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมั่นคงแข็งแรงในการใช้รถเพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรวจในโรงตรวจสภาพที่มีเครื่องตรวจเบรกตรวจล้อตรวจยางตรวจอะไรทุกชนิดนั่นคือและบังคับว่าปีหนึ่งคุณจะต้องเอามาตรวจ2
อืม
ครั้งหรืออะไรอันนี้ก็เป็นไปตามกำหนดแต่ถ้าจะออกตรวจจับอันนี้ก็ขอบคุณในคำแนะนำนะคะว่าถ้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
พบเห็นว่ามีมากมายแล้วทำสร้างความเดือดร้อนรำคาญอะไรเงี้ยก็ทางกรมก็จะรับไว้แล้วก็จะนำไปพิจารณาในการที่เราจะออกตรวจ
อา
เขาเรียกว่า
อืม
ถึ
ไปถึงที่เลยอะ
งที่
อืม
อืมอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะท่าน
อืม
ใช่ค่ะ
รองค่ะท่านรองคะเรามีสถิติอุบัติเหตุที่เกิดจากไฟประดับหลากหลายสีเปลี่ยนสีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม
อันนี้ยังไม่ค่อยพบเจอนะคะยังไม่ค่อย
อืม ค่ะ
อืม
พบเจอค่ะในลักษณะแต่อาจจะเป็นลักษณะของสร้างความเดือดร้อนรำคาญซะส่วนใหญ่ในเรื่องเวลาเราพบเห็นหรือรถที่มีไฟ อย่างไฟดิสโก้หรืออะไรเนี่ยมัน
ค่ะ
ส่วนมากก็จะติดให้เป็นแสงสีแต่ว่ายังไม่ค่อยที่จะ เป็นไฟ วาบเข้าส่องตาผู้ขับขี่ที่สวนมาหรืออะไรอันนี้ก็ยังจะน้อยแต่อาจจะเห็นว่าโอ้โหแบบไฟแบบเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ ท่านรองคะทีนี้ถ้าไปดูข้อกฎหมายนะคะตามพรบรถยนต์ปี 2522 เนี่ยที่ระบุไว้ว่าฐานใช้รถที่มีอุปกรณ์ส่วนควบไม่ถูกต้องตามที่กำหนดมีโทษปรับไม่เกิน
ค่ะ
2,000 บาทรวมถึงรถบรรทุกรถโดยสารที่มีความผิดตามพรบขนส่งทางบกฐานเพิ่มเติมสิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้าไปเนี่ยและก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้อื่นทั้งร่างกายและจิตใจโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทอันนี้ก็คือครอบคลุมเกี่ยวกับไฟที่ติดใหม่หรือว่าไฟจ้าเกินไปด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบว่า
อ้อ
สิ่งที่ถูกกฎหมายจริงๆก็คือรถที่ออกมาจากโรงงานผู้ผลิตแบบ
ค่ะ 100%
100% ที่เราซื้อมาใหม่
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงใดๆใช่ไหมคะ
อืม
ๆใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
อ้อ
อืมแล้วพอมีข้อมูลไหมครับว่าไอ้การที่เขาต้องติดไฟกันแบบนี้อะครับคือเพื่ออะไรเพราะว่าหรือว่าทางในบ้านเรามันไม่สว่างเพียงพอหรือยังไงครับ
อืม อืม
<chuckles>
ครับ
ถ้าเป็นรถส่วนบุคคลเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อืม
เข้าใจว่าโดยส่วนตัวเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบว่า ก็เป็นเทรนด์ของร้านเขาเรียกร้านตกแต่งนะคะที่จะนำเข้ามาแล้วก็พอเกิดเป็นแฟชั่นเป็นอะไรก็เห็นว่าอาจจะสวยงามดีหรืออะไรนั้นก็อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวแต่จริงๆก็อาจจะไม่ได้ทราบว่าผิดกฎหมายนะคะทางกรมก็
ร้านแต่ง อืม อืม
ค่ะ
เลยต้องขอที่จะทำข่าวเพื่อที่จะย้ำเตือนหรือ
อืม
อา
อะไรแต่ในส่วนของรถบัสเนี่ยเท่าที่ทราบก็คือถามว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงแบบนี้กันเขาจะมี
อืม
ค่ะ
ลักษณะของการนำเที่ยวแล้วก็
ค่ะ
ไปในสถานที่ที่ห่างไกลผู้คนเป็นสถานที่โล่งกว้างแล้วเขาก็จะเอารถมาจอดล้อมๆกันแล้วก็เปิดเป็นลาน <laughs>
อา อืมอื
อื
เปิด
อๆๆๆ
ม
ใช้ไฟเป็นไฟ เหมือนเขาเรียกไฟดิสโก้ก็เพราะอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะว่า
ค่ะค่ะ
อาจจะมีการแบบเปิดเพลงเปิดไฟให้ดูเป็นลาน
อ๋อ
อืม
เขาเรียกอะไรลานที่จะเต้น
ลาน
ลาน
กันหรืออะไร
สังสรรค์ลาน
กิจกรรม
กัน
กิจกรรม
ลาน
สังสรรค์
มากขึ้นเนาะ
กิจกรรม
อะ
ประมาณ
ค่ะ
ฮะๆ
นั้นค่ะ
ท่าน
ทราบ
อืม
รองค่ะ
ว่าก็ ค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ก็เนี่ยค่ะก็ว่าสงสัยว่าติดทำไมอะค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็จะเอารถไปจอดล้อมๆเป็นวงกลมไว้อะค่ะแล้ว
อา
อื
ก็จะใช้ลานค่ะ
ม
ค่ะ
ประมาณนั้น
อืมๆ
ท่านรองทีนี้มาตรการการลงโทษเนี่ยจะมีโอกาสที่เพิ่มความเข้มงวดหรือว่าบทลงโทษที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมคะ
อันนี้กฎหมายระบุไว้ตามนี้ก็เยอะแล้วนะคะสำหรับรถ
อืม
2,000 นี่ก็คือรถส่วนบุคคลทั่วไปที่ไปติดไฟสีฟ้าบ้างไฟอะไรบ้างเนี่ยนะคะแต่รถใหญ่เนี่ย50,000นี้ก็น่าคิดว่าน่าจะ
ค่ะ อืม ค่ะ น่าจะเพียงพอ
มีโทษที่
อืม
<chuckles>
ใช่ค่ะแล้วเราก็มีมาตรการที่จะไปตัดแต้มไปลบคะแนนไว้สำหรับในการที่จะพิจารณาการขอต่ออายุประกอบการในการประกอบกิจการรถพวกนี้ต่อไปซึ่งเป็นมาตรการที่เรียนว่ากรมกำลังดำเนินการอยู่ค่ะ
อืม อืม
ค่ะท่านรองคะถามเผื่ออีก1เดือนเท่านั้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะมีมาตรการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะช่วงนี้
อืม
ในเรื่องของความพร้อมในเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยทางกรมการขนส่งทางบกแบบ
ค่ะ
ตระหนักดีแล้วก็ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะด้วยทุกเขาเรียกว่าทุกเทศกาลอันนี้มันเป็นหน้าที่หลักเป็นภารกิจหลักของกรมขนส่งเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
วันหยุดที่เพิ่มเติมมาเป็น4วันเนี่ยคือ ไม่ว่าวันเทศกาลหรืออะไรก็ตามแต่ถ้ามีวันหยุดตั้งแต่4วันขึ้นไปเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกจะไม่หยุดทำงานแล้วก็จะออกตั้งจุด
อืม
checking point แล้วก็ ออกตรวจความพร้อมในการใช้รถโดยสารสาธารณะนะคะ
อืม
ค่ะ
ทุกครั้งค่ะและเมื่อถึงเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์หรือลอยกระทงอะไรก็ตามที่พี่น้องประชาชนจะเดินทางมากๆเนี่ย เราปฏิบัติเป็นหน้าที่ เป็นภารกิจหลักเลยค่ะ
ค่ะ
อืมๆ
ค่ะไม่ประจำเลยค่ะเป็นจ็อบที่จะต้องทำกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบก็ได้มาให้นโยบายในการที่จะตั้ง checking point เพื่อ
อื มๆ
ให้เกิดการกระตุ้นเตือนกับผู้ขับรถว่าจะมีพวกเราคอยกำกับดูแลอยู่ทุก 90 กิโลเมตรทั่วประเทศซึ่งเราก็ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่ท่านเข้ามา รับหน้าที่และมอบนโยบายให้กับพวกเราค่ะ
ค่ะมาตรการป้องกันโควิดล่ะคะยังเข้มงวดเหมือนเคยไหมคะ
อืม
มาตรการโควิดในสำนักงานขนส่งเองก็ยังมีมาตรการของทางด้านสาธารณสุขจะต้องสวมแมสเข้ามาติดต่อจะต้องมีระยะที่จะต้อง ในการที่จะเข้าไปในตึกพวกเรายังดำเนินการอยู่นะคะแต่ในรถโดยสารเนี่ยก็ด้วย
ค่ะ
ภาวะของโรคที่เริ่ม เบาบางลงไปบ้างแล้วก็ด้วยธุรกิจการ
อืม
ให้ประกอบการรถเนี่ยก็แย่ไปช่วงที่โควิดหยุดไป 4-5 เดือนนะคะที่ไม่สามารถ
ค่ะ
อืม
ดำเนินการได้ช่วงนี้ก็นโยบายในการที่จะให้นั่งเต็มทุกที่นั่งก็สามารถทำได้แต่ว่าก็จะต้องสวมแมส
อืม
ทุกคนนะคะเวลาใช้รถโดยสารสาธารณะค่ะ
ค่ะ
อืมๆ
ท่านรองคะสุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางหน่อยค่ะถ้ามีเรื่องร้องเรียนผู้โดยสารเองผู้บริโภคผู้ใช้รถใช้ถนนเองสามารถร้องเรียนไปยังกรมการขนส่งทางบกได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ
ค่ะเรียนว่าจำที่ง่ายที่สุดก็คือ1584นะคะร้องเรียนได้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับกรมการขนส่งทางบกค่ะส่วน
ค่ะ
ถ้าประชาชนท่านใดเนี่ยไปพบเจอรถที่ผิดกฎหมายนะคะ
ค่ะ
สามารถถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอบันทึกการกระทำความผิดที่ชัดเจนวันเวลาแล้วก็แจ้งสถานที่เกิดเหตุรายละเอียดรถทะเบียนรถแจ้งมาที่
อืม
LINE นะคะ @1584DLT ค่ะ
ค่ะ
อืม
@1584DLT ส่วนก็เป็น Facebook ก็เป็น1584ร้องเรียนรถโดยสารสาธารณะค่ะ
อืม
ค่ะ
ได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้ทุกเรื่องค่ะได้ทุกเรื่องค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องไหนที่มีการแจ้งเหมือนแจ้งจับมาเนี่ยนะคะกรมก็จะดำเนินการเรียกมาเปรียบเทียบปรับแล้วก็ดำเนินตามระเบียบนะคะส่วนค่าปรับเนี่ยถ้าเกิดค่าปรับขึ้นนะคะทำผิดจริงเกิดค่าปรับขึ้นส่วนแรกก็จะส่งนำเป็นรายได้แผ่นดินนะคะส่วนที่เหลือ
ค่ะ อืม
อืม
ก็จะมาจัดสรรเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการแล้วก็มอบให้ผู้แจ้งพฤติการกระทำความผิดค่ะ ส่วนอยากทราบรายละเอียดว่าเอ๊ะถ้าพบแล้วจะทำอะไรหรือยังไงโทรถามที่1584ได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะคุณจันทิราบุรุษพัฒน์ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ